สรุปงานกิจกรรมและการดำเนินงานสำคัญของจังหวัดพะเยาในห้วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาที่ห้องประชุมภูกามยาวศาลากลางจังหวัดพะเยาสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยาจัดสัมมนาสวัสดิการชุมชนสู่ความยั่งยืนของกองทุนสวัสดิการชุมชนโดยมีนายกาดพลเอิบสุขสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ทำงานสวัสดิการชุมชนจากผู้แทนในตำบล เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงเรียนจุนวิทยาคมอำเภอจุนจังหวัดพะเยาสำนักงานจัดหางานจังหวัดพะเยาจัดกิจกรรมวันแนะแนวอาชีพในสถานศึกษาเพื่อให้นักเรียนได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้านการศึกษาและการประกอบอาชีพที่สามารถนำไปตัดสินใจเลือกศึกษาต่อเพื่อประกอบอาชีพที่มั่นคงในอนาคต วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์นายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้เป็นประธานบรรยายพิเศษเรื่องการเสริมสร้างศักยภาพการบริหารจัดการสู่ความเป็นเลิศทั้งนี้เพื่อขับเคลื่อนการทำงานของจังหวัดพะเยาให้มีความเป็นสมัยใหม่และร่วมกันสร้างพะเยาให้สงบร่มเย็นผาสุก วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่บริเวณลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยาเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และปล่อยขบวนรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนโดยมีนายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานพร้อมทั้งสวมหมวกนิรภัยให้กับตัวแทนนักศึกษากลุ่มขับขี่ต้นแบบรุ่นที่หนึ่ง เวลา สิบสี่นาฬิกาที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกภูซางอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยาเปิดโครงการค่ายพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านประชาธิปไตยโดยมีนายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานพร้อมบรรยายเรื่องความเสี่ยงของเด็กและเยาวชนในยุคโลกาภิวัตน์ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงเรียนเชียงม่วนวิทยาคมอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลอากาศตรีสอนชัยชีวกลินศักดิ์ผู้อำนวยการกองงานพระวรชายาเป็นผู้แทนพระองค์เชิญถุงพระราชทานภัยหนาวจำนวน หนึ่งพัน ถุงมอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบภัยหนาวอำเภอเชียงม่วนโดยมีนายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาและหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับ วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่อำเภอเชียงรุ้ง เขตปกครองตนเองชนชาติ สิบสอง ปันนา สาธารณรัฐประชาชนจีน นายไมตรีอินทุสุด ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยคณะหัวหน้าส่วนราชการ และตัวแทนภาคเอกชนในจังหวัดพะเยา เข้าร่วมกิจกรรมด้านวัฒนธรรม และเชื่อมโยงตลาดการค้า เพื่อผูกสัมพันธไมตรีระหว่างจังหวัดพะเยา กับเขตปกครองตนเอง สิบสอง ปันนาเพื่อเชื่อมโยงด้านการค้า การท่องเที่ยวและวัฒนธรรมระหว่างทั้งสองประเทศ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์ สำนักงานจัดหางานจังหวัดพะเยา จัดโครงการเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับการประกอบอาชีพของคนพิการ โดยมีนายกาดพลเอิบสุขสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน ทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้และเพิ่มโอกาสมีงานทำให้คนพิการ เวลา สิบสี่นาฬิกาที่เรือนจำจังหวัดพะเยา หม่อมหลวงยุพดีสิริวัลที่ปรึกษาสำนักงานโครงการ To be Number One พร้อมด้วยนายสุนิติพรายศรี เจ้าหน้าที่จากสำนักพระราชวัง และคณะได้เดินทางมาตรวจติดตามการเตรียมความเรียบร้อยพื้นที่รับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีที่บริเวณสถานีตำรวจทางหลวง ห้า อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา นายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน เปิดศูนย์รณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อดำเนินการตามมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนนในช่วงเทศกาล พร้อมมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการที่ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนน เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมภูกามยาวศาลากลางจังหวัดพะเยา นายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน การประชุมคณะกรรมการและคณะทำงานศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดพะเยา เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดตามนโยบายของรัฐบาล เวลา สิบแปดนาฬิกาที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดพะเยา นายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยขนส่งจังหวัดพะเยา นายสถานีบขส.พะเยา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมตรวจแอลกอฮอล์คนขับรถโดยสารก่อนออกรถเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยานพาหนะในช่วงเทศกาล เวลา สิบเก้านาฬิกาที่บริเวณแยกเกษตรสุข ตำบลแม่กา อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา นายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ออกเยี่ยมจุดตรวจและจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาล ตามมาตรการบังคับใช้กฎหมาย สามมสองขหนึ่งรอ วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีที่บริเวณเขตรอยต่อชายแดนไทยลาวบ้านฮวกตำบลภูซางอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยรองเจ้าเมืองคอบแขวงชัยบุรีประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและประชาชนทั้งสองประเทศร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในงานตักบาตรสองแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในโอกาสเดียวกันได้เป็นประธานเปิดงานของดีสีภูซางณที่ว่าการอำเภอภูซางโดยมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าของดีแต่ละตำบล วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาที่พระวิหารหลวงวัดศรีโคมคำอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนาเพื่อความเป็นสิริมงคลรับพรปีใหม่ภายใต้โครงการสวดมนต์ข้ามปีทำความดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกาที่ลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองริมกวานพะเยานายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวและเป็นการเริ่มต้นการดำเนินชีวิตในปีพุทธศักราชใหม่ วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีที่ห้องประชุมโครงการชลประทานพะเยานายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานการประชุมสายสัมพันธ์น้ำอิงหรือ จี เอ็ม ซี ครั้งที่หนึ่งโดยมีตัวแทนจากภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องที่ในพื้นที่ตัวแทนจากกลุ่มผู้ใช้น้ำและตัวแทนจากโครงการชลประทานเข้าร่วมประชุมเพื่อพิจารณาการจัดสรรน้ำในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาที่สนามโรงเรียนแม่ใจวิทยาคม อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา นายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์เก็บขยะเพื่อขับเคลื่อนวาระบ้านสวยเมืองงามน้ำแม่ใจซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่ขับเคลื่อนนโยบายเจ็ดพันธะพะเยาในด้านสร้างบ้านสวยเมืองงามน้ำพะเยา เวลา เก้านาฬิกาที่ห้องประชุมจอมทองศาลากลางจังหวัดพะเยา นายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการและคณะทำงานเพื่อขับเคลื่อนความสำเร็จของการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐหรือ พี เอ็ม คิว เอ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกาที่บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลเชียงคำ อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา นายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดโครงการปั่นจักรยานต้านยาเสพติดและเพื่อสุขภาพ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารท้องถิ่นนักเรียน และประชาชนชาวอำเภอเชียงคำเข้าร่วมกิจกรรมและในโอกาสเดียวกัน ได้แวะเยี่ยมอบต.เจดีคำซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายเยี่ยมอปท.รายทาง วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาที่ห้องรับรองศาลากลางจังหวัดพะเยา นายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาร่วมกับคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมหาวิทยาลัยพะเยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตหนึ่งร่วมหารือแนวทางในการพัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับโครงการพัฒนามนุษย์เชิงบูรณาการเพื่อสอดคล้องกับศักยภาพของพื้นที่ วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา นายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดโครงการหน่วยบริการตรวจสายตาและสุขภาพเคลื่อนที่เพื่อตรวจวัดสายตาประกอบแว่นและตรวจสุขภาพให้กับเด็กด้อยโอกาสในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตหนึ่งและเขตสอง เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา นายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานการประชุมเพื่อนำเสนอผลการคัดเลือกรูปแบบที่เหมาะสม งานสำรวจและออกแบบรายละเอียดโครงการก่อสร้างพัฒนาโครงข่ายทางหลวงเชื่อมโยงระหว่างประเทศทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง ตอนอำเภอเทิงถึงอำเภอดอกคำใต้ วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพะเยา ร่วมกับองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่น หรือไจก้า จัดสัมมนาเพื่อติดตามความก้าวหน้าการพัฒนารูปแบบการป้องกันและดูแลผู้ติดเชื้อผู้ป่วยเอดส์แบบผสมผสาน โดยมีนายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานทั้งนี้เพื่อพัฒนากระบวนการป้องกันโรคเอดส์และมาตรการการดูแลผู้ติดเชื้อโดยอาศัยการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ เวลา เก้านาฬิกาที่มหาวิทยาลัยพะเยาจัดโครงการประชุมวิชาการพะเยาวิจัยครั้งที่หนึ่งปัญญาเพื่อความเข้มแข็งของชุมชนโดยมีนายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมบรรยายเรื่องการพัฒนาเมืองพะเยาตามนโยบายจังหวัดเจ็ดพันธะพัฒนาพะเยา วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาที่ศาลาหมื่นปีบริเวณริมกวานพะเยา จังหวัดพะเยาร่วมกับกรมทรัพยากรน้ำจัดกิจกรรมภูมิรักษ์พิทักษ์น้ำกวานพะเยาเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยมีนายปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานพร้อมด้วยนายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการจากนั้นโยนบอลจุลินทรีย์จำนวน แปดแสน ลูกเพื่อบำบัดน้ำเสียในกวานพะเยา วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาที่ศูนย์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์จังหวัดพะเยานายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พร้อมอ่านสารวันเด็กแห่งชาติของนายกรัฐมนตรีและให้โอวาทแก่เด็กเยาวชนและนักเรียนที่เข้าร่วมงานนอกจากนี้ทางจังหวัดได้เปิดห้องทำงานผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้เยี่ยมชม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์สำนักงานขนส่งจังหวัดพะเยาเปิดประมูลป้ายทะเบียนรถสวยหมวดกอไก่งองูของจังหวัดพะเยาโดยมีนายสมชัยสิริวัฒนโชคอธิบดีกรมการขนส่งทางบกพร้อมด้วยนายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการและคณะร่วมเปิดประมูลป้ายทะเบียนรถสวยของจังหวัดพะเยาเพื่อนำรายได้จากการประมูลเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน เวลา สิบสี่นาฬิกาที่ห้องประชุมภูกามยาวศาลากลางจังหวัดพะเยา นายวิทยาบูรณสิริรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยคณะได้เดินทางมาจังหวัดพะเยาเพื่อรับฟังสรุปแผนงานโครงการของจังหวัดพะเยาโดยมีนายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำเสนอแผนงานโครงการของจังหวัดพะเยาก่อนนำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีณจังหวัดเชียงใหม่ วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยานายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานประกอบพิธีถวายพานพุ่มสักการะหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อประชาชนชาวไทย เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเดินทางไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอภูซางเพื่อมอบนโยบายและแนวทางในการปฏิบัติงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่ชุมชนบ้านสถานสองหมู่ที่หนึ่งตำบลภูซางอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมชุมชนเพื่อรับทราบปัญหาและติดตามผลการดำเนินงานของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเนื่องจากที่ได้เยี่ยมชมกิจกรรมของหมู่บ้านได้แก่ตะบันน้ำโรงงานน้ำดื่มธนาคารชุมชนทำขนมพื้นเมืองกลุ่มทอผ้าและศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยานายกาดพลเอิบสุขสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานประกอบพิธีถวายพานพุ่มสักการะหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนื่องในวันยุทธหัตถีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงกอบกู้เอกราชให้แก่ชาติไทย เวลา สิบนาฬิกาที่ห้องประชุมภูกามยาวศาลากลางจังหวัดพะเยานายสุทธิพงษ์จุนเจริญผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเขตที่ สิบหก พร้อมคณะได้เดินทางมาตรวจราชการที่จังหวัดพะเยาโดยมีนายกาดพลเอิบสุขสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและรายงานผลการดำเนินงาน วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยาจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้มแข็งทีมสหวิชาชีพในระดับอำเภอเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้าหญิงและเด็กโดยมีนายกาดพลเอิบสุขสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานทั้งนี้เพื่อพัฒนาศักยภาพในการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบทั้งผู้ปฏิบัติงานและผู้เสียหาย เวลา สิบสี่นาฬิกาที่ห้องประชุมจอมทองศาลากลางจังหวัดพะเยานายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการภาครัฐและเอกชนเพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดพะเยาโดยมีหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนเข้าร่วมประชุมเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่วัดพระธาตุจอมศิลป์ตำบลบ้านถ้ำ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยานายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาตรวจเยี่ยมและปัจฉิมนิเทศผู้เข้ารับการอบรมค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมร่วมเฉลิมพระเกียรติเทิดไท้องค์ราชันเพื่อสร้างโอกาสแก่ผู้มีความเสี่ยงและติดยาเสพติดให้กลับตัวเป็นคนดีของครอบครัวและสังคม เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ลานอเนกประสงค์หลังสำนักงานเทศบาลเมืองพะเยานายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาร่วมเปิดงานประเพณีตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของพี่น้องชาวพะเยาเชื้อสายจีนและส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยจีนให้แนบแน่นยิ่งขึ้น ทั้งนี้ส่วนราชการหน่วยงานใดต้องการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานให้จัดทำสรุปผลการดำเนินงานโดยย่อพร้อมภาพถ่ายประกอบส่งกลุ่มงานข้อมูลสำนักงานจังหวัดพะเยาภายในวันที่ สิบ ของทุกเดือนและสามารถติดตามชมวิดีทัศน์สรุปผลงานย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์สำนักงานจังหวัดพะเยา ดับเบิลยู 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 ดอท Phayao ดอท จี โอ ดอท ที เอช ในหัวข้อวิดีทัศน์สรุปผลงานและกิจกรรมสำคัญ